กระบุกหางกระรอกพี่น้อง กระบุกหางกระรอก นี่ครับ เจออีกต้นหนึ่งแล้วครับ โอ้ สามหน่อเลยพี่น้องเอ้ย เสียดายไม่ได้เอามีดมาครับ กำลังโผล่กระดินครับ กระบุกครับพี่น้อง กระบุก บุกหางกระรอกครับ โอ้ ไม่ได้เอามีดมาพี่น้องเอ้ย ดีแวะมาครับ ตะวันก็จะตกดินแล้วครับ เลยลองแวะเข้ามาดูครับ ดูครับ ได้สี่ห้าต้นละ เดี๋ยวจะกำหนึ่งนะ พอไปแกง หาเลาะดูพี่น้อง วันนี้มาดักปลาไหลครับ ก็เลยเตลิดขึ้นโคกมา ลองหามองดูกระบุกจักนิด กระบุกหางกระรอกพี่น้อง กระบุกหางกระรอก นี่ครับ เจออีกต้นหนึ่งแล้วครับ โอ้ สามหน่อเลยพี่น้องเอ้ย เสียดายไม่ได้เอามีดมาครับ กำลังโผล่กระดินครับ ทำไงจะเอาได้พี่น้อง มันติดมีดมาครับวันนี้ ดึงเอาเลยแล้วกันเนาะ สามสี่หน่อพี่น้อง นี่ กำลังจะงอกครับ เสียดายครับ นู่นครับ เป็นดอกครับ บ้านผมเรียกกระบุกหางกระรอก นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ดอกมัน นี่ครับ ต้นมันจะลายๆ อย่างนี้ครับนี่ หายากเหมือนกันนะครับนี่ มาเกินค่ำแล้ว เดินเร่งเวลาครับ ต้นสั้นก็เก็บหมดพี่น้อง ครับ เอาพี่น้อง กำลังตุ่มๆ สวยเลยครับนี่ มีอยู่กับตัวผู้ตัวเมียนะครับ ตัวเมียจะดกครับ ตัวผู้จะเป็นใบ ผมก็ว่าตามคนเฒ่าคนโบราณนะครับ นี่ครับ ตัวเมียจะเป็นดอกอย่าง ตัวผู้จะเป็นใบอย่างนี้ครับ เกือบจะได้แกงแล้ว โอ้ พี่น้อง อยู่ในพุ่มอีกดอกอีกต้นหนึ่งครับ ต้นตัวผู้ครับ นู่นพี่น้องเห็นไหม นี่นะครับต้นของเขานะ ลายๆ นะ นี่ครับ ครับพี่น้อง จะมืดแล้วครับ เข้าบ้านดีกว่าครับ อยู่ในป่าครับ อันตราย มืดค่ำ ก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยครับ เป็นป่าที่ผมมาหาดอกดินนั่นแหละครับ ไฟไหม้หมดพี่น้องเลย จักใครมาจุดป่าจังไรใหญ่ ป่าดอกดิน ป่าเห็ดหมดสะเลยครับ ดีกระบุกงอกครับนี่ มืดแล้วนะครับนี่ ตอนนี้ก็เวลา 6 โมง 40 ครับ 6 โมง 37 18 นาฬิกา 37 นาที <coughs> นี่ครับ ก็ได้อยู่แล้วกำหนึ่ง หม้อต้มหน่อยๆ หนึ่ง ไปแกงครับ แกงใส่ปลาป่นครับ หรือปลาแห้งย่างก็ได้ครับ ปลาย่าง หอมๆ ครับ ของกินลูกทุ่งลูกทุ่งครับ ของกินบ้านๆ ปีหนึ่งได้กินทีหนึ่งนะครับนี่ มาแป๊บหนึ่งก็พอได้เล็มอยู่พี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ก็ถ่ายยังไม่เป็นทางการหรอกเด้อพี่น้อง มาแบบเรียบๆ ครับ เลิกงานมากับไปดักปลาไหลครับ ก็เลยเตลิดขึ้นมาดูนิดนึงครับ มาหาได้ก็ไม่ถึงชั่วโมงเราก็มืดแล้ว เดินหาแบบผ่านๆ เลยครับ แล้ววันไหนถ้ามีเวลาว่างๆ ผมจะขึ้นมาหาให้ดูครับ กำลังจะเริ่มงอกแล้วพี่น้อง นี่ครับ ดอกตุ้มๆ ยาวๆ ก็มีแล้วครับ อันสั้นๆ หน่อๆ ขึ้นใหม่ๆ ก็มีครับ ไป ขอตัวลาแล้วพี่น้อง ครับผม ไฉไล สายลุยครับผม งั้นก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผม คลิปนี้ก็ยังถ่ายไม่เป็นทางการนะครับ มาลองเข้าป่าหากระบุกครับ อ่ะ ขอตัวแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ